พญายักษ์ปทูตทันตะเป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำแก้วมณีมีชื่อว่า ถ้ำสุรการ มีฤทธิ์มาก เป็นที่ขนานนามไปทั่วแต่เที่ยวระวีผู้อื่น แม้เหล่าพญานาค และฤาษีชีไพรผู้ทรงฤทธิ์ก็สู้ไม่ได้ วันหนึ่งปทูตทันตะคิดกำเริบอยากได้สมบัติของเทวดา และไปชื่นชมนางอัปสรสวรรค์ และถ้าเป็นไปได้จะไปฆ่าพระอินทร์เสีย ว่าแล้วก็เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นหมู่นางฟ้าเทวดาขุนยักษ์ก็เข้าไล่ราวี นางฟ้าเทวดาต่างแตกตื่นแล้วรีบขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ เมื่อพระอินทร์ได้ทราบเรื่อง ก็คิดว่าแม้ใช้พระขรรค์ไปสังหารเจ้ายักษ์ตัวนี้ จะเป็นการไม่คู่ควร ควรจะไปเชิญท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยามาปราบจึงจะเป็นการดี ว่าแล้วก็ให้มาตุลีเทพบุตรเหาะไปยังกรุงอโยธยา เพื่อแจ้งเรื่องให้กับท้าวทศรถได้ทราบ ท้าวทศรถก็เตรียมตัวขึ้นไปปราบ โดยนางไกเกสีพระมเหสีได้ขอติดตามไปด้วย ว่าแล้วท้าวทศรถก็ขึ้นราชรถเดินทางไปสวรรค์ เมื่อราชรถถึงสวรรค์พบปทูตทันตะอยู่ในสวนแก้วมาลี เมื่อปทูตทันตะเห็นท้าวทศรถก็ด่าท้าทายกัน เสร็จแล้วทั้งสองก็เข้าต่อสู้กัน สู้กันได้ไปพักใหญ่ปทูตทันตะก็ขว้างกระบอง ไปด้วยกำลังของฤทธิ์เสียงดังเหมือนฟ้าฟาดบังเกิดเปลวเพลิงพิษ ท้าวทศรถเห็นดังนั้นก็ขว้างพระขรรค์ออกไปเสียงดังเหมือนลม บังเกิดเป็นฝนหาใหญ่ดับไฟนั้น แล้วท้าวทศรถก็ได้ทำลายกระบองของปทูตทันตยักษ์ไปเสีย ปทูตทันตะเห็นดังนั้น จึงจับสองโมลีแผลงออกไป เสียงดังสนั่นเหมือนสายฟ้า ถูกรถของท้าวทศรถจนเพลารถขาด นางไกเกสีเห็นดังนั้น จึงเอาแขนสอดเป็นเพลารถแทน ท้าวทศรถจึงได้ใช้พระขรรค์ขว้างไปที่ปทูตทันตะทำให้ปทูตทันตะตายในทันที เมื่อสังหารยักษ์ได้แล้วท้าวทศรถก็เห็นพระมเหสี เอาแขนสอดเป็นดุมไว้จึงถามว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น นางไกเกสีจึงตอบไปว่าเพลารถหัก กลัวพระองค์จะปราชัยจึงเอาแขนสอดไว้แทน ท้าวทศรถได้ฟังดังนั้นก็ปลื้มใจยิ่งนักที่ได้มเหสีดี เมื่อได้รับชัยชนะแล้วพระอินทร์และเหล่าเทวดานางฟ้าต่างมีความยินดี และเฉลิมฉลองชัยให้กับท้าวทศรถโดยการประโคมระบำรำฟ้อน เป็นที่ครื้นเครงพระอินทร์เรียกท้าวทศรถเข้าเฝ้าและกล่าวยกย่อง เสร็จแล้วท้าวทศรถก็เสด็จกลับนครอโยธยา